สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับ Benz นะครับ W สองศูนย์สี่ นะครับ อาแจ้งมา บอกว่า อาการเกียร์นะครับ เกียร์ เกียร์ เกียร์กระชากแรงมากเขาว่างั้น นะครับ เรามา test ดูว่ากระชากแรงยังไง แล้วก็เกียร์ไม่เปลี่ยนด้วยนะ นี่เวลาเข้าเกียร์ นี่ครับ โหแรงจริงครับ นี่ครับเกียร์ถอย เกียร์ดี นี่ครับ แบบ รถสั่นเลยอะ เนี่ยครับ รถสั่นเลยนะ เนี่ยครับ นี่ครับโหกระชากทั้งคันเลยครับ แรงจริงๆ กระชากแรงจริงครับ เนี่ย คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์จุดเก้านะครับ เป็นเครื่อง เป็นเครื่องสองเจ็ดหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องสองเจ็ดหนึ่ง เทอร์โบนะครับ เป็นเกียร์จุดเก้า โหอาการอาการหนักเลยครับเนี่ย แล้วเกียร์ลากวิ่งได้เกียร์เดียว ลากไม่เปลี่ยนเลยครับ ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ ลากยาวเลยเอออยู่งั้นนะครับลูกค้าบอก เนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ นี่ครับ อาการที่เกียร์กระตุกนะครับ เราจับคอมดูนี่เราเจอตัวนี้เลยครับ อ่านะฮะนี่หัวข้อเกียร์นะครับ Transmission Control เจ็ด Speed นะครับ นี่เราเจอตัวนี้ นี่เป็นตัว วาย สามทับแปด นะครับ นี่ เซ็นเซอร์ที่อยู่ในแผงวงจรนะครับ นี่ที่ไฟโชว์ ตัวนี้นะ เกียร์กระชากแรงมาก ครับ แผงวงจรก็จะเป็นหน้าตาประมาณ หน้าตาก็จะเนี่ยครับประมาณนี้เนี่ยตัวสีดำๆอะเป็น control นะ มันเป็น control เกียร์นะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรเงี้ย เซ็นเซอร์ที่มันฟ้องก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันวัดเอาไว้วัดนะครับ เนี่ย ต้องถอดตัวนี้ออกมาเปลี่ยน นะครับ นี่ตัวแผงวงจรก็เสียบ่อยนะครับสำหรับเกียร์จุดเก้านะตัวนี้ ก็ เปลี่ยนกันไป เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เกียร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแจ้งลูกค้าเปลี่ยนนะครับตัวนี้แผงวงจรเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็มีพวกน้ำมันพวกกรองนะครับต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปแจ้งลูกค้ากันครับ โอเคครับ ลูกค้าอนุมัติเปลี่ยนแผงวงจรนะครับเนี่ย จะอยู่ในอ่างตัวนี้ต้องแกะอ่างออกมา นี่คือเป็นตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์จุดเก้านะครับ เนี่ย ต้องเปิดอ่างผ่าน้ำมันเปิดอ่างตัวนี้ออกมาเราจะเจอสมองเกียร์ เหมือนในรูปที่เราเห็นในคอมนะครับ นี่นี่ครับ จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ครับเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ นี่ครับเราเปิดกองออกมาเปิดอ่างออกมา นี่ครับตัวนี้ละลายติดเลย เนี่ย เป็น ข้อต่อกองนะครับเนี่ยกรอบหมดเลยครับ กรอบเนี่ย เขาน่าจะลากเกียร์จนร้อนนะครับ จนมันแข็งละลายติด ละลายติดกับตัวสมองตัวนี้ ลาก อันตรายนะครับอย่างเงี้ยไปฝืนขับมากเดี๋ยวเกียร์ไหม้เป็นเรื่องใหญ่เลย เกียร์มันไม่ยอมเปลี่ยนแต่เขาก็ยัง ขับลากครับ เนี่ย เรื่องเกียร์นี่อันตราย ระวังนะ เนี่ย เนี่ยเป็นเศษ แตก ปกติจะต่อกันอยู่อย่างเงี้ย อันนี้มันแข็งจนติดครับ กอง เศษก็มีนิดหน่อยนะครับเศษ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะมาก เนี่ยถอดสมอง ถอดสมองออกมา นี่ครับ แกะออกมาแล้ว ตัวสมอง มีแผงวงจร นี่เป็นของใหม่นะครับมีแผงวงจรตัวนี้แกะกล่อง มีกอง ของเกียร์นะครับ ก่อนจะใส่นะครับนี่เราต้องทำความสะอาดตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวอ่านตำแหน่งเกียร์นะ นี่ถ้ามันสกปรกเนี่ย มันก็จะอ่าน
ไม่โรงงานอย่างนี้
อ่านตำแหน่งไม่ออกนะครับ เราต้อง ทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะใส่แผงใหม่เข้าไป นะครับ ก็ เนี่ย ตามเนี่ยมีเศษอยู่ต้องล้างออกให้หมด ครับ ตามวาล์วเนี่ย ต้องล้างเศษออกให้หมดนะครับ สำคัญนะครับตัวนี้ ต้องล้างเศษ ไม่งั้นมันอุดอุดสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีกนะครับ ตามวาล์วตรงนี้ล้างทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเราล้างแล้วก็ใส่ของใหม่ นะครับ นี่ครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ สะอาด สะอาดกิ๊บเลย วาล์ว ล้างเรียบร้อย นะครับทุกตัว แล้วใส่แผงใหม่เข้าไปเลย แผงใหม่ ใหม่ใส่วาล์ว เดี๋ยวเรายึดน็อต ประกอบเลยครับ นี่ครับใส่เข้าไปเรียบร้อย นะครับ แผงใหม่นะครับ อันนี้กองนี่ตัวที่มันหักที่แตกมันกรอบมา นี่เราใส่ใหม่เข้าไปเลยเปลี่ยนใหม่ น้ำมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราใส่ นี่ เดี๋ยวเราปิดอ่างเติมน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ส่งไปโปรแกรมที่ศูนย์ นะครับเรามาดูเทสลองกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ปิดอ่างเติมน้ำมันเกียร์เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราส่งไปโปรแกรม ปลั๊กเราต้องเสียบแผงเก่าก่อนนะครับเพื่อดึงข้อมูล ของแผ่นเก่าก่อนนะครับ แผ่นใหม่จะไม่มีข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะโปรแกรมต้องดึงข้อมูลก่อนนะครับ ล็อกเกียร์หยุดเก้านะครับเดี๋ยวเอาไปโปรแกรมครับ โอเคครับ นี่ครับหลังจาก เปลี่ยนแผงวงจรแล้วก็ส่งไปโปรแกรมที่ศูนย์ เนี่ยหัวข้อเกียร์ นะครับ จากที่ติด fault นะครับนี่ ตอนนี้ no fault นะครับ no fault code นะครับ เดี๋ยวเราไว้วิ่ง test ดูนะครับ ว่าอาการเกียร์กระตุกหรือเกียร์ไม่เปลี่ยนจะหายไปไหมนะครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเรามา test เข้าเกียร์ดูก่อน อันดับแรก ก่อนที่จะไปวิ่ง ว่ามันกระชากเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ N เข้าเกียร์ R นิ่มนะครับ N นิ่มครับ D โอ้โห นิ่มกิ๊บเลยครับ นิ่มกว่าเดิมเยอะมากครับ นี่ครับ นิ่มเลยครับ แทบไม่รู้สึกเลย นะครับ หลังจากเปลี่ยนแผงโปรแกรมไปนะครับ นี่ครับ นิ่มเลยครับ อย่างนี้ลูกค้า happy แน่นอนครับผม นะครับ นี่ครับ นิ่มเลยครับ N R โอ้โหครับ โอเค เดี๋ยวไป test วิ่งครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test ว่าเกียร์เปลี่ยนไหมนะครับ ได้เลยครับ สองไปแล้วสาม สี่ โอเคครับ เปลี่ยนนะครับ อ่าฮะ เปลี่ยนครับ โอเคครับ เนี่ยครับ ถือว่าแผงวงจรนะครับ อันเดียวนะครับ จบนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ไม่กระชากนะครับ อย่างนี้ก็ ส่งรถลูกค้าได้ครับ แบบนี้ นะครับ โดนแผงวงจรไปนะครับ พร้อมโปรแกรมน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ ยางอ่างใหม่นะครับ ก็จบ นะครับ สำหรับ สองศูนย์สี่ คันนี้ นะครับ นี่ครับใครที่มีรถ รุ่นนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เกียร์ตัวนี้นะครับ ก็ นี่ครับ เสียบ่อยครับ แผงวงจรนะครับ แผงวงจรเกียร์ไฟฟ้าไฟฟ้านะครับ เสียกันบ่อยมากนะครับ ก็เตรียมตัวไว้เลยเลยครับ ต้องเจอทุกคันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ